ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับ เปิดจวน Kick Off ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีสู่การปฏิบัติจริงครับ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายกเหล่ากาชาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมกันจัดกิจกรรม Kick Off ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมขับเคลื่อนกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งได้ร่วมมือร่วมใจกันปลูกพืชผักสวนครัว ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นการสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงตามโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ภายใต้แนวทางผู้นำต้องทำก่อน
ครับ
อตอบคำถามว่าทำไมต้องเริ่มที่จวนผู้ว่านะคะ ผู้นำต้องทำให้เห็นก่อนเลย เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นได้ประพฤติและปฏิบัติตาม มุ่งทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน มีผักสวนครัวที่ปลอดภัย ปลูกไว้รับประทานเองภายในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้หากมีผลผลิตเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างยั่งยืนค่ะ